ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังพี่ดาวเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับผม เป็นวันทอดกฐินของซุ้มท่าทรายซับ โพเงินนะครับผม วันนี้เราจะ ทำขนมจีนนะครับผมน้ำยาปลาดุกนะครับ ให้กับ ซุ้มท่าทรายได้กินนะครับผม เดี๋ยวไปชมครับตอนนี้แม่ครัวกำลัง เริ่มทำน้ำยาอยู่ครับผม เดี๋ยวไปดูใกล้ครับผม นี่ครับ เริ่มหั่นผักแล้วครับผม ช่วยกันครับผมสามัคคีกันครับแม่บ้านครับผม นี่ก็จะเป็นปลานะครับผม ไอเลือดหมูนี่ใส่ยังครับผม
ใส่น้ำยาขนมจีนจ้ะ
อ๋อ ใส่แทนลูกชิ้นเนาะครับผม
ลูกชิ้นก็ใส่ ก็ใส่
ลูกชิ้นก็ใส่บ่ครับ
หาครบเครื่องครบเครื่อง
ครับ แม่บ้านบอกจัดเต็มครับผม นี่ก็ นี่ก็สิลอกเอาแต่ หนังครับผมเอาแต่เนื้อครับ ไปเฮ็ดน้ำยาครับพี่น้อง
แผนกฟักไก่มั้งแผนกฟักไก่มั้ง
ครับกับมีไก่นำบ่ครับ
โครงไก่ใส่โครงไก่
ครับ
ใส่โครงไก่พร้อม ใส่กะทิพร้อม
นี่ก็เป็นขนมจีนครับพี่น้อง ครับผม
โอ้ย
นี่ก็เป็นหม้อครับผมข้างหม้อน้ำยาอยู่ครับผม น้ำยากะทิครับ ชวนชวนนะครับผม เอฟ ซี มากินได้นะครับผม เฮ็ดเลี้ยงสุ่มท่าทรายครับผมมื้อนี้เอาบุญครับพี่น้อง เฮ็ดหยังครับผมนี่
หมูฟักกระดูกไก่
ฟักกระดูกไก่บ่ครับ
ค่ะ
เอาไปใส่ ไอ้น้ำยาขนมจีนเนาะครับผม
ฟักโครงไก่ฟักโครงไก่ ใส่น้ำยาขนมจีน
ครับผม
อ่า
นี่ก็ ใส่ทั้งไก่ทั้ง ลูกชิ้นครับผมแล้วก็ ไอ้เลือดไก่ครับผม ตอนนี้แม่ครัวกำลังเฮ็ดอยู่ครับผม เดี๋ยวไปรอเดี๋ยวไปเมืองครับผมว่ากองกฐินเพิ่นเฮ็ดไปถึงใดแล้วครับผมพี่น้อง ครับนี่ก็สิพาพี่น้องมาเมืองครับผมเพิ่นตั้งกองบุญครับผมบุญกฐินครับพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลัง ร่วมตัวกันอยู่ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับคุณอ้วนครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็เป็น มือเป็น เจ้าสร้างสุมตะไส้แหละครับผมเพิ่นสิตั้งกองกฐินครับผมไป
ครับ
ถวายอาจารย์กันครับผมเพราะว่าเฮาได้อยู่ในวันที่สิบหกนะครับผม แต่ว่าเป็นบุญแท้นี่คือว่าวันที่สิบเจ็ดครับผม
ครับ
แต่ว่าหมู่เฮาแบบว่าหมู่เจ้าสร้างสุมตะไส้บ่ได้อยู่นะครับผมติดธุระไปแห่งานบุญกฐินอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับผมแต่ว่ามื้อนี้เฮาเลย
ครับ
จัดแจงไหมครับผมร่วมกันคือว่าเฮาสิไปให้เพิ่นก่อนดีกว่าครับผม เพื่อเฮาได้ ร่วมทำบุญกับเจ้าสร้าง
ครับ เป็นกฐินของ
ครับ
สุ่มตาไส้น้ำเนาะครับกับของเอฟซี
สร้าง ครับผม ไม่เขียน
เพิ่นนำเนาะครับผม
ไม่เขียน
เป็นกฐิน เอฟ ซี น้ำครับพี่น้อง
เอฟ ซี เพิ่นก็สมทบมาหลายครับผม
ครับ
ก็ขอขอบใจหลายนะครับเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
ครับขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ร่วมทำบุญกฐินครับผม เพื่อ สร้างโบสถ์วัดบรรทราชเนาะครับผม
ครับผมทาง อุโบสถครับทางอุโบสถของ
นะครับผมพี่น้อง
บ้าน ตลาดเท่านี้แหละครับผม
ไอ ประชา
เอาก็
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มหลายกันแล้วครับผมพี่น้อง
ครับก็เริ่มสุ่มตาไส้เฮาก็เริ่มมาทยอยกันครับผมตามเพิ่นมีจิตศรัทธาเนาะครับผมเพิ่น
ครับ ครับผม
เดี๋ยวแต่กำลังศรัทธาเพิ่นครับพี่น้อง
ในกำลังศรัทธาเพิ่น
ก็ บ่ว่ากันเนาะครับผม
เพราะว่ากันครับ
ไอ้คนอ้วน
ครับ
ประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องแน่ว่าเฮาสิแห่จักโมงครับผม
เพิ่นสิแห่ช่วงเที่ยงเที่ยงเลยนะครับผม แต่ว่ากัน พระระบุพันใดครับ
ครับ
ช่วงเที่ยงครับ
ก็มีขบวนสร้างนำเนาะครับผม
ขบวนสร้างมีรถแห่อย่างดีผมแล้วครับโหรี่รถดนตรี เปิดสร้างเอาครับผมพี่น้อง
ครับก็มีขบวนสร้างแห่นำครับพี่น้อง การแห่ช่วงบ่ายครับผม
ครับ
ครับผม บุญนี่ยิ่งใหญ่ครับผมบุญกฐินครับพี่น้อง ก็เลยได้ทอดถวายเพิ่นก่อนครับผม เพราะว่า สุ่มทาไส้ มื้ออื่นสิบ่ได้อยู่ครับพี่น้องเพิ่นสิได้เดินทางไปแห่งานครับผมวันที่สิบเจ็ดครับผม ก็เป็นมื้อโฮมเพิ่นนี่ก็ ของบัตรตลาดเองนี่ก็สิเป็นมื้ออื่นครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นคนลอยครับผม
สวัสดีครับ
ได้ครับคนลอย
ครับพี่น้องเอาบุญครับพี่น้องครับมันนี้ครับ
ครับผม เอาบุญเนาะครับผม
ครับ
ไปใส่มาครับพึ่งมาครับผม
มาเตเก็บขยะสร้างครับผม
ครับผม เก็บขยะไอ้ทำความสะอาดก่อนเนาะครับผมแล้วก็ไปเมืองสร้างก่อนครับผมช่วงนี้น้ำขึ้นไหลบ่เฮือเลยเห็นเพิ่นว่า
ทำความสะอาดครับ น้ำขึ้นหลายครับผมพี่น้องครับ
ครับ พี่น้อง ก็ น้ำขึ้นไหลก็ต้องรีบไปเมืองครับผมตื่นเช้าก็ต้องไปเฮ็ดนี่ก็เพิ่งได้มาครับผมพี่น้องกำลัง เริ่มร่วมตัวกันครับผม ครับ ทางแม่บ้านก็เฮ็ดน้ำยาขนมจีนล่อครับผมเพื่อเลี้ยงซุ่มท่าไส้ของเฮาครับผม อยู่ไอ้บ้านของพ่อโจครับ นี่กะ ครับนี่กะมาตั้งกองกฐินอยู่บ้านคนตรงครับผม นี่ครับผม ชาวช่างเฮากำลังเริ่มทยอยมากครับพี่น้อง ครับ ครับผมพี่น้อง
ใส่ไปไหน
ตอนนี้ควรสร้างเพิ่นก็ได้ทยอยทยอยมาครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นกันแล้วเวียกเพิ่นล่ะเพิ่นก็ทยอยพากันมา ครับควรเพิ่น
ครับนี่ก็คนประจวบเพิ่นกำลังมาครับพี่น้องครับ
มันมาเมื่อวานครับ
ตอนนี้
แม่นนะ
คนลอยเพิ่นก็ ทำการ เสียบไม้สวรรค์อยู่ครับพี่น้อง
แล้วมาที่นี่แหละเดี๋ยวพี่กลับมาเอามาให้
ครับเดี๋ยวไปรอติดตามตอนบ่ายครับพี่น้อง
รอเบิ่งตอนนี้ครับพี่น้องครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ด้วยครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังพี่ดาวด้วยครับ ขอบพระคุณครับ